สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านมารีวิวนะครับเจ้าเต็นท์หลังคาอ่อนนะ rooftop tent นะครับเป็นขนาด 1.9 เมตรนะครับก็คือพี่ใหญ่สุดของเจ้าเต็นท์หลังคาอ่อนแล้วนะครับข้างหลังจากนั้นนะครับก็หลังจากนั้นก็คือจะเป็นหลังคาแข็งเหมือนของผมตัวนี้นะเหมือนตัวนี้นะครับนี่จะเป็นหลังคาแข็งกระดองแข็งอย่างนี้แต่ตัวนี้นะครับเป็นหลังคาอ่อนนะหลังคาอ่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแต่บอกไว้เลยว่ามันใหญ่มากณขณะนี้ครับตอนนี้ก็ เอาเต็นท์ลงมาแล้วนะครับ พอดีไปรับมาความกว้างของเขานี่คือ 1.9 เมตรนะครับแล้วก็เมื่อกางออกมานี่คือ 2.4 เมตรนะครับ คือ2เมตร40นั่นเองนะ คือใหญ่มากนะครับใหญ่มากถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ก็คือจะเป็นเมตร60นะครับเมตร60ก็เล็กเข้ามาอีก30เซนก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้หนักมากนะ หนักมากเหมาะสำหรับรถ กระบะนะครับรถกระบะ รถเก๋งก็ได้นะครับรถเก๋งแวนใหญ่ก็ได้อยู่นะครับอย่างตัวนี้ก็คือ BB ผมใส่ได้พอดีหลังคามัน2เมตรพอดีนะครับก็ถือว่าโอเคเลย นะรถดีหน่อยว่า BB ผมเนี่ยมันใส่ได้หมด ทุกขนาดนะ แจ๋วเลยแจ๋วเลยนะตัวนี้ขนาด เมตร90นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เป็นสีทรายนะครับมาดูกันว่าเมื่อขึ้นไปรถแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วตอนประกอบแบบไหนประกอบก็ไม่ได้ต่างกันนะครับกับตัวขนาดเมตร40เมตร60ที่ผมทำคลิปเก่าๆไปนะครับท่านใดที่อยากดูขั้นตอนการประกอบก็เข้าดูย้อนหลังได้นะครับว่าประกอบยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะประมาณนี้นะจ๊ะนี่นะครับก็ใช้4 คนนะครับในการยกนะ ประคองไว้เด้อเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกิโลกันว่าประมาณเท่าไหร่กึ่งกลางไหม กึ่งกลางไหม ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะครับ กิโลว่ายังไง60 70เดี๋ยวนะฮะ60 70 73กิโล73กิโลครึ่งนะครับไม่ได้ต่างหนักกว่าพอๆกันกับตัวหลังคาแข็งนะครับเท่ากันเท่ากันนะโอเคไล่ประกอบไปเรื่อยๆนะครับนี่เอาเหล็กนี่ออกคานนี่ออกคานมัน ไปวางข้างๆไว้ก่อนทีเนี้ยดูนะครับความกว้างนี่คือ ความยาวนี่คือความกว้างนะครับคือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะเดี๋ยวไปฟังตอนเขากลางอีกทีหนึ่งนะจ๊ะนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 1.9 เมตรนะครับ 1.9 เมตรพร้อมห้องล่างนะครับมันก็จะมีห้องล่างลงมานะครับเมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยมันจะพร้อมห้องล่างเลยเนี่ยอยู่ราคาอยู่ 33,900 บาทนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสีทรายนะนี่นะฮะสวยงามมากคลิปสีส้มนะครับคลิปสีส้ม นะ สีทรายสีคลิปส้ม ต้องเอาอามต้องเอาฟูก มันติดฟูกเอาฟูกดึงขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ก็จะมีห้องล่างถ้าเป็นเต็นท์เปล่าๆนะครับถ้าเป็นเต็นท์ราคาเปล่าเนี่ยก็ไม่รวมห้องล่างอยู่ 33,900 บาทนะฮะ 33,900 ก็ดูนะฮะตอนนี้ สวยงามมากนะจ๊ะออกมาแล้วก็จะดูสวยๆหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวไปไว้ตรงนู้นเลยของพวกนู้นไว้ตรงนู้นไว้บนไม้เด้อ ไป นะตัวนี้ก็จะเป็นห้องล่างของเขานะฮะ ห้องล่างของเขาเดี๋ยวเราต้องมาเก็บอีกทีนี่นะฮะเก็บอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ กว้างมากนะครับก็คือเนี่ยเมื่อเรากางออกมานะครับ ตอนแรกอยู่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเมตร 20นะครับตัวนี้เมตร 20ครึ่งหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ย จะความกว้างของตัวรถเราจะเสมอกันความกว้างของตัวรถเมตร 90นี้ก็จะเป็นความยาวของตัวรถนะก็คือว่าเอาใส่กระบะอย่างเงี้ย เนี่ยยาวเนี่ยเมตร 90นะครับยาวไปนี้เมตร 90ตัวเมตร 20เมื่อเราพับครึ่งความกว้างขนานกับตัวหลังคารถเนี่ยก็จะเป็นเมตร 20นะครับเมื่อเรากางออกไปแล้วเนี่ย เมื่อเรากางนะครับกางออกมาฟาบอย่างเงี้ยความยาวระหว่างหัวนะครับนี่คือทางฝั่งหัวนอนนะครับหัวนอนจะไม่มีบันไดนะฝั่งที่มันตรงข้ามกับบันไดนะครับเมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้จะ มีความยาวอยู่ที่2เมตร 40นะครับกว้างมากนะ กว้างมากยาวมากนะครับทั้งยาวทั้งกว้างนะครับตัวนี้ก็จะ เมตร 90นะครับนอนได้3คนนะครับสบายๆผู้ใหญ่3คน เด็ก1ยังหลวมพอดีพอดีนะครับได้4คนนะผู้ใหญ่3เด็ก1นะครับนอนได้สบายๆเลยนี่นะฮะตอนนี้ก็ลูกค้ามาใส่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ยกขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวใส่ฟ็อกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นี่ขนาดเมตร 6เมตร 90นะดูรถกระบะ4ประตูเฮียแกต้องการให้เสมอกับท้ายนะครับให้รถมาด้านหน้านะก็ประมาณนี้นะครับเมตร 90ความยาวขนาดรถนี่คือเมตร 90นะครับความกว้างเมื่อพับเก็บเนี่ยมันจะอยู่เมตร 20นะนี่นะฮะเมตร 20นะคิดออกตามภาพผมนะครับ แล้วก็เมื่อกางออกมาเนี่ยกางก็คือบันไดลงทางนี้นะครับกางออกมาปั๊บก็จะเป็น2เมตร 40นะครับเดี๋ยวเรามากางตอนดูภาพตอนกลางกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแต่ตอนนี้ก็คือว่าต้องยึดตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะครับผม ติดตั้งบนรถ revo เรียบร้อยแล้วนะครับขนาดเมตร 90นะ 1.9 เต็นท์ rooftop เต็นท์หลังคาอ่อนนะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวเชียวแหละนะ ขอบอกว่ากว้างมากนะครับกว้างมากนี่เจ้าของรถนะครับเฮียงนะครับนี่นะ <laughs> ถูกใจหลาย <laughs> เป็นคนชอบนอนที่กว้างๆมั้งครับ ถามตอนแรกว่าเฮียไม่เอา 1.6 แกบอกไม่เอาไม่ชอบมันแคบนะฮะต้องเล่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่คือซีรีส์ใหญ่สุดของเต็นท์หลังคาอ่อนแล้วนะฮะก็คือว่าดูความกว้างเขาเดี๋ยว ล้นมาเลยนะฮะกลาง full set เรียบร้อยนะครับ นี่ สีทรายนะครับตัวนี้สีทราย นะแบรนด์ Max X Equip นะครับผมนี่ตามหมีตามหมี นะ ก็เรียบร้อยนะครับก็มีเสริมเติมแต่งนิดหน่อยนะครับก็เป็นเชือกโหนนะเชือกโหนเวลาตอนลงตอนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไว้โหนนะครับ นี่นะก็สำคัญนะครับ <laughs> ไม่งั้นตอนลงมันวิววิวยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูภายในกันอึ๊บนี่ อย่างกว้างนะครับอย่างกว้าง ขอบอกอย่างกว้างเลยเฮียเอาบอกเฮียเอาผ้าปูที่นอนมาให้เรียบร้อยนะครับปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กว้างขวางมาก สุดยอดนะ โอกาสดีนะครับรุ่นนี้ นะ แล้วระหว่างนี้ถึงนี่นะครับเมตร 4เมตร90นะครับเมตร90ก็เทียบเข้ากับ ใหญ่กว่าเตียง6ฟุตนะครับใหญ่กว่าเตียง6ฟุตนะ ความกว้างนะครับความยาวก็ยาวกว่าเตียง6ฟุตนะครับ นะประมาณนี้นะจ๊ะ อ๋อ เหล็กนี้ก็หนานะครับหนา ใหญ่นะครับเหล็กตัวครอบบันไดนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น มีเนียมเลยนะครับก็เป็นแบรนด์ดังๆของออสเตรเลียเขาจะเป็นพลาสติกนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ นี่ก็ดึงสมอบกก็จะดึงตึงสวยงามนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับรีวิวเจ้า Max X นะครับ Equip หลังคาอ่อนนะครับเต็นท์หลังคาอ่อนขนาด 1.9 นะครับ 1.9 เมตรนะก็ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ King Size แล้วนะท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้เองนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย